เมืองเมืองวาลิสาเออซอยผมด้วยนะ เออเออเออฮัลโหลน้อง ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยเลยที่ไปเลยเรื่องไปน้องโอ้ยขอบคุณวาลิสหลายๆเออ ตำรวจว่าเออเปิดทางให้เลยนะไอ้ว่าอุบลเปิดทางให้ผมด้วยนะ ว่าตลาดวาลิสแล้วเออ เออเออ เออ เออ เออเออรับสายหน่อย เออ ลาตาขอขอบ วาลิศขอบคุณตำรวจวาลิศ ขอบคุณตำรวจวาลิศตำรวจเมืองอุบลนะตาผมน้ำเด้อ ขอบคุณไอ้วาลิศหลายๆเด้อ ขอบคุณตำรวจวาลิศเออเมืองลูกสาวผมก็เมืองอุบลตาผมเนี่ย ฮัลโหลครับ ครับคุณหมอ
ตอนนี้ฮอดสะพาน
ยาตอนนี้กำลังจะข้ามสะพานชมจันทร์ครับคุณหมอรถตำรวจนำหน้าแล้วครับ รถชนครับโดนรถชนครับ ประสานห้องฉุกเฉินได้หน่อยครับคุณหมอ ครับ ครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่เมืองนะครับที่มา
ครับ ครับครับครับ
เปิดทางซอยนะครับ
ครับ ครับมาลิน ตำรวจเมืองอุบล รัดซอยผมเนี่ยนะ ตอนนี้กำลังที่ข้ามสะพานอีก ตรงหนองชมจันทร์แหละครับ คุณหมอ ซอยผมเนี่ยเย็นครับไปใกล้ลูกกูเนี่ย ขอบคุณวาลินเมืองอุบลรัดซอยไอ้เนี่ย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับเด้อเพิ่นนำขบวนอยู่ข้างหน้า ขอบคุณทีมอาสา ที่มาเปิดทางซอยนะครับ
ไอ้ลงมา ว่าไง
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับเพิ่นมาเปิดทาง
อะไรนะ
กำลังจะข้ามสะพานส้มจันทร์ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮอดหน้าส้มจันทร์ครับมุ่งหน้าต่อสรรพสิทธิ์ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ที่นำขบวนอยู่ข้างหน้านะครับ
เออซอยไอ้เลยนะ แล้วบีบแต่อะไรมาทีนะเออเออเออ เร็วแซง เร็วเร็วครับซอยไอ้เดี๋ยวจะตีไม้เด้อน้องไปที่ละเดินไปเลยมึงจะตีไฟกับบีบแลนที่ละ ไปเลยเหยียบไป
เปิดไฟสูงไว้เลย
เหยียบไป เออ
ใกล้ฮอดสรรพสิทธิ์แล้วครับ
เออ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  เร็ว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  เร็ว
เปิดซิดให้เนี่ย
เร็วโอ้ย
เปิดไฟสูงแล้วเหรอ
เฮ้ยหลีกทางให้ผมเนี่ย ผมจะรับคนลูกผม หลีกทางให้ผมเนี่ยครับผมกราบกราบหลีกทางให้ผมเนี่ย หลีกทางให้ผมเนี่ยเอออันนั้นนี่ หลีกทางให้ผมเนี่ยเออผมรับลูกผม ผมกราบให้ผมกราบมากราบ เออให้ผมกราบมากราบเถอะหลีกทางให้ผมนะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขอบคุณนะครับ
ฮัลโหลเออ
เปิดลบให้แล้วเปิดลบให้แล้ว ปิดเต้
โอ้ยผมว่าเป็นผมผมนี่ก็สิจัก หลีกทางให้ผมเนี่ย
ได้ไปตีรถตู้เลยเซ็น
เร็ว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 หลีกทาง
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่มาเปิดทางให้
เนี่ย
นำขบวนให้
เนี่ยเห็นไหนสันเออ
ขอบคุณนะครับ
เออ
ใกล้ฮอดแล้วครับ
เออ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่มา
ครับไป
นำขบวนมาเปิดทางซอยนะครับ
ครับไป ครับ
กำลังฮอดสรรพสิทธิ์แล้วครับ
ครับ อะไรเป็นจังไหนก่อนไอ้ ไอ้ไอ้บอกให้โทรบอกโรงพยาบาลสมจิตรับแม่ผมเนี่ยเด้อ รับแม่ผมเนี่ยรับแม่ผมเนี่ย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ กำลังฮอดสรรพสิทธิ์แล้วครับ ขอบคุณพี่น้องที่ เปิดทางซอยนะครับเด้อ ฮอดสรรพสิทธิ์นะครับ
เออ ซอยผมลูกผมเนี่ย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ฮอดโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ครับ
เออวันถังคุณหมอซอยผมเนี่ย
ขอบคุณเจ้าหน้า